การลงของในแพลตฟอร์มต่างๆครับแต่ว่าหลายๆคนเนี่ยลงผิดพลาดนั่นเองครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาบอกวิธีในการลงให้นะและลงอย่างไรเพื่อให้มียอดครับจริงๆมันอาจจะไม่ใช่เพราะสินค้าเราขายไม่ได้ครับสินค้าขายไม่ได้เราต้องลองลงดูก่อนและลงให้ถูกวิธีด้วยนะสมมติว่าลงแล้วถูกวิธีด้วยนะ แต่ไม่มียอด อันนั้นอาจจะบ่งบอกได้ว่าสินค้าของคุณอาจจะไม่เป็นที่ต้องการในตลาดก็ได้เพราะว่าการขายมีอยู่2หลักนะครับ1เอาสินค้าที่ขายดีมาตัดราคาแข่งแม่งเลยครับกับ2ก็คือหาสินค้าที่ไม่เคยมีใครขายเลยมันมีอยู่2ปัจจัยครับ มันดีขายออกได้กับไม่น่าสนใจจนไม่มีใครเอาเลยนั่นเองมันมีแค่นี้ครับโอเคเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาบอกให้วิธีในการลงก่อนเอาแบบถูกต้องก่อนนะครับหลังจากลงเสร็จแล้วถ้าไม่มียอดจริงๆให้ทำใจได้เลยว่าสินค้านั้นอาจจะไม่ตอบโจทย์เลยก็ได้นั่นเอง1เลยครับอย่าเอารูปประเทศจีนใช้เด็ดขาดนะครับอันนี้คือแบบห้ามเด็ดขาดเลยนะเหตุผลนะครับว่าทำไมเพราะเนื่องจากว่ารูปเนี่ยเวลาที่คนค้าขายเนาะตามปกติจะไม่ทราบ ก๊อปรูปที่จีนมาลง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 ทีนี้ทุกร้านนะครับจะลงรูปเดียวกันทั้งหมดต่างกันแค่ตัวอักษร สินค้านี้ไซส์นี้ไซส์อะไรก็เอารูปอื่นๆมาแปะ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 แต่มันเป็นรูปเดียวกันครับแล้วทีนี้อัลกอริทึมมันอ่านได้ว่าเฮ้ยคุณไปเอารูปสินค้าเนี้ยกับสินค้าเนี้ยมาแปะด้วยกันอย่างมากก็เพิ่มรูปอะไรมาสักอย่างหนึ่งแค่นั้นเองแล้วมันก็เลยมีปัญหาครับเพราะว่ารูปมันซ้ำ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  อัลกอริทึมก็เลยมองว่ามันไม่รู้ว่ามันจะดันให้ใครอะครับแต่ทีนี้ถ้าคุณไปเอารูปอื่นที่ไม่เหมือนใครเลยนะ มาลงก็คือได้แต่ประเด็นต่อมาก็คือว่าแล้วจะเอารูปไหนที่มันสวยล่ะนี่ก็เป็นปัญหาอีกใช่ไหมทีนี้เดี๋ยวผมยกตัวอย่างสำหรับรูปที่ผมถ่ายมาแล้วกันครับอันนี้เป็นรูปที่ผมถ่ายมา ถามว่าสวยไหม ปกติแล้วลูกค้าก็จะเห็นว่ามันก็คือรูปจริงนั่นแหละแต่ถามว่ามันน่าคลิกไหมล่ะ เราก็ตอบกันไม่ได้ใช่ไหมทีนี้ผมก็เลยเอ้ยงั้นพิมพ์อย่างนี้เลยออกแบบให้หน่อยขอเป็นรูปหน้าปกหลังๆมา AI มันฉลาดนะครับเขาก็เลยออกแบบมาให้อย่างนี้ จบเลย ได้แล้วแค่นี้เองก็คือมีตัวสินค้ามีอะไรเรียบร้อยเลยอันนี้คือผมลงอยู่แล้วนะก็เลยเอามาให้ดูนะครับอันนี้หวังว่าน่าจะชัดเจนนะแล้วทีนี้มีปัญหาสมมติว่าถ้าบางสินค้าแบบเฮ้ยเราไม่รู้ไซส์ อันนี้จะทำยังไงนะครับโอเคอันนี้เราคุยแค่ภาพหน้าปกนะ อันนี้ลองดูครับอันนี้ผมไปหารูปมา ที่คนจีนเนี่ยมันไปตัดต่อกันมาด้วยดูก็รู้ว่าตัดต่อ ชัดเจนนะครับโอเคพอเขาตัดต่อมาเสร็จปั๊บใส่ไปเลยเอาให้เห็นก่อนว่าเฮ้ยฉันต้องการรูปลักษณะเนี้ยแต่เรารู้แล้วว่าตัดต่อ2ครับภาพดันไม่ชัดซะด้วย ทีนี้เราเลยมาลองครับไม่เรียกลองจริงๆผมทำอยู่แล้วนะ <laughs> ก็คือเอารูปไปถ่ายมาจริงๆนี่แหละ เอาหลายๆมุมอ่ะให้เขาเห็นพอเขาเห็นปุ๊บโอเคเฮ้ยเป็นอย่างนี้นะกับอีกรูปนึงเฮ้ยเป็นอย่างนี้นะแล้วทีนี้คุณลองดูครับรูปที่ออกแบบมามันตรงไหมเนี่ยหัวสีขาวจุกสีขาวนู่นนี่นั่นเนี่ยตามนี้เลยภาพชัดด้วย เอาเป็นหน้าปกได้เลยครับ ส่วนรูปที่อยู่ด้านใน อันนี้คือรูปที่อยู่ด้านในนะ ใช้รูปจริงได้เลยครับ อันเนี้ยเป็นหน้าปกกันเดียวพอ คือเราใช้รูปที่มันไม่เหมือนใคร และต้องชัดด้วย ดังนั้นเนี่ยการใช้ ChatGPT หรือว่าจะใช้ Gemini ก็ได้นะ รูปมันชัดอยู่แล้วครับ เป็นภาพปกไปเลย พอหลังจากชัดแล้วที่เหลือเนี่ยภาพถ่ายสดหมดเลยครับ ถ่ายสดก็คือเนี่ยไอ้รูปเนี้ยที่ผมเอาขึ้นนี่แหละ ผมเอาไปลงด้วยนะ <laughs> ครับ ก็คืออย่างนี้เป๊ะๆเลย คือแบบสดๆเรียวๆไปเลยฮะ เพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยที่คนต้องการคือต้องการของเห็นจริงๆ ที่เหลือก็ใส่ไซส์ขนาดเข้าไป ในรูปก็ได้ในรายละเอียดก็ได้ ดีที่สุดใส่2ที่นะ แต่ขอให้มีรายละเอียดคุณต้องมีไซส์อะไรยังไงก็ว่ากันไปครับ และต่อมาครับก็คือในส่วนของหัวข้อและคำอธิบายเนาะ อันนี้เรียกว่าเป็น SEO เลยฮะ ดังนั้นเราควรตั้งค่าไปตั้งแต่ต้นว่าต้องการหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับ SEO นั่นเองครับ นี่คือข้อที่2ครับ นี่ครับ นี่ครับ เนี่ยพอเอาสินค้าเนี้ยถ่ายเข้าไป นี่ถ่ายเข้าไปเลย แล้วก็ส่งรูปให้ หลายๆรูปก็ได้นะครับ แล้วหลังจากนั้นครับ ก็บอกเลยว่าขอหัวข้อพร้อมคำอธิบาย แต่ไอตอนแรกอ่ะผมสั่งไปแล้วนะ ว่าขอพร้อม SEO ด้วย หรือคำที่ค้นหาในแอปนั้น เพราะว่ามันเจอเราได้ง่ายมากขึ้นครับ หลังจากนั้นเขาก็จัดมาให้เราเลยครับ ตามนี้เลย ได้เลยครับ ได้เลย ไม่มีปัญหาเนี่ย ส่วนที่เหลือเราก๊อปเหล่านี้ตั้งแต่ตรงนี้ครับ ไปลงได้เลย เนี่ย แค่นี้ครับ คุณก็สามารถลงได้อย่างถูกต้องแล้ว อันนี้คือการลงก่อนนะ จบแล้วครับ อันนี้คือแค่การลงนะ อันดับต่อไปครับ ที่คุณจะต้องทำต่อก็คือว่า คุณจะต้องถ่ายคลิปวิดีโอให้เห็นมีทุกคลิปด้วยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมยกตัวอย่างแล้วนะ อันนี้คือของผมที่ผมไม่ถ่ายมา ก็คือเอาแบบ อย่างนี้ได้เลยครับ เนี่ย อย่างนี้เลย อย่างนี้เลยแบบโง่ๆอย่างนี้เลยครับ เนี่ยจับขึ้นมาถ่ายเห็นนู่นนี่นั่น มีกี่ชิ้นก็หยิบขึ้นมา หรือว่าจะถ่ายแบบรวมๆก็ได้ แค่นั้นเอง รีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนวินะฮะ เราใช้ถึง 10 ถึง 15 วิ ประมาณนี้ถ่ายกล้องมือถือนะ จบเลย แค่นี้ได้แล้วครับ ชัดเจนนะครับ อันนี้คือในส่วนของคลิป และเราเอาคลิปอันนี้ครับ ไปลงในฟีดอีกทีหนึ่งด้วยครับ ซึ่งในฟีดอยู่ที่ตรงไหนใช่ไหมโอเค เดี๋ยวผมเลื่อนหน้า เข้าหน้า Shopee แล้วกันนะ หรือว่าคุณจะเข้าในส่วนของ TikTok ก็ได้ TikTok เนี่ยมันโพสได้เลยตามปกติ แต่ Shopee เนี่ยคุณจะต้องไปในส่วนของหน้าฟีดของวิดีโอนะครับ ถามว่าเฮ้ยมันเพิ่มยอดได้มากขนาดนั้นไหม ตรงๆอ่ะมันไม่ได้ขนาดนั้น แต่ว่ามันเป็นการที่สามารถดึงให้คนมาซื้อได้อีกทางหนึ่ง เรียกว่าเป็นอันดับท้ายๆแล้วกัน อันดับสูงกว่าคำอธิบายกับหัวข้อตรงเนี้ยสูงกว่านะ มันดีกว่าการตั้งหัวข้อ ดีกว่าไม่ทำอ่ะ <laughs> โอเคทำดีกว่าไม่ทำเนาะ อันนี้คือแบบโง่ๆนะครับ โอเค หวังว่าน่าจะเห็นภาพแบบชัดเจนเนาะ เนี่ยครับ การลงของใน Shopee ใน Lazada ใน TikTok ที่เหลือทำแค่นี้เลยครับ และอย่างสุดท้ายอย่าลืมนะครับว่าในการที่เราลงของเสร็จแล้วเนี่ย ทุกชิ้นตั้ง SKU ด้วยนะครับ เพราะว่า ในส่วนของแอปพวกนี้มันชอบ SKU ใหม่ หากคุณไม่ตั้งครับหรือคุณให้ระบบตั้งให้มันจะมั่ว คุณต้องตั้ง SKU ของคุณเองในทุกๆชิ้นด้วยนะครับ ถ้าไม่ตั้งคือข้อดีของการตั้งอันหนึ่งเราอาจจะสั่งของได้ง่ายขึ้นเพราะเวลาที่เราหาของเนี่ยเฮ้ยพิมพ์ SKU เข้าไปเจอแล้ว มันหาของได้ง่ายขึ้น2ในการสั่งของเราก็ใช้ SKU เนี่ยในการสั่งของครับซื้อสินค้าลิงก์เดิมอะไรที่เดิมในการสั่งกับคนจีน อ่ะอันนี้ก็เป็นข้อที่2เนาะแล้วก็ในส่วนต่อมาครับหลังจากที่เราทำครบกระบวนการตรงนี้แล้วนะในส่วนต่อมาเรียกว่าเป็นส่วนที่สำคัญรองลงมาอย่างนั้นก็ได้นะก็คือเมื่อกี้ตามบอกแล้ว1ลงของให้ตรงนะ2ลงคลิปนะครับก็คือคลิปที่เราใส่ในใต้ลิงก์นี่แหละส่วนคลิปเนี่ยก็เอาไปใส่ในฟีดด้วยหลักๆก็จะมีเท่านี้นะแล้วก็ลงให้ครบทุกแพลตฟอร์มเลย หลังลงเสร็จที่เหลือก็ปล่อยตามหน้างานแล้วครับและเราก็รอดูว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงต่อมียอดไหมและส่วนใหญ่ระบบจะดันให้เรานะครับภายใน48 ชั่วโมง 2-3 วันนั่นแหละจะดันให้และภายใน7วันหากไม่ออกเลยคุณจะต้องเข้ามาแก้บางสิ่งบางอย่างครับอาจจะแก้หน้าปก มาแล้วโอเคแก้หน้าปกเนาะเฮ้ยถ้าไม่ดีเปลี่ยนคลิปดีไหมเปลี่ยนมุมก็ได้ ในแนวนั้นนะครับแล้วก็ในส่วนของคลิปเนี่ยถ้าสมมุติว่าเป็นของเป็นสินค้าก็คือหยิบขึ้นมาแล้วก็หมุนรอบๆให้เห็นของก็พอแล้วโดยที่ไม่ต้องแบบเป็นภาพสวยงามหรือว่าไปให้ AI มันทำให้หรือว่าเราต้องไปจ้างไม่ต้องครับแต่ปัจจุบันไม่ใช่แบบนั้นครับคนต้องการของที่ เห็นจริงๆอ่ะขนาดเท่าไหร่อะไรยังไงคนต้องการของตรงปกนั่นเองครับเนี่ยคือปัจจุบันที่เป็นกันนั่นเองนะฮะโอเคก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นการลงของที่มีประโยชน์ก็แล้วกันแล้วหวังว่าเพื่อนๆลงแล้วเนี่ยจะมียอดเนาะส่วนใหญ่ผมก็ทำอย่างนี้แหละครับก็ทำไปแค่นี้แหละที่เหลืออยู่แค่ SKU ครับคุณลงเยอะเท่าไหร่คุณก็จะออกเยอะเท่านั้นที่เหลือมันเป็นเปอร์เซ็นต์ครับเช่นสมมติว่าคุณลงไปสัก100รายการ ลงไปเลย100รายการครับคุณอาจจะออกแค่10รายการแต่มันจะเป็น10รายการที่มันหมุน ที่เหลืออีก90รายการอ่ะคุณอาจจะต้องโละสต็อก แล้วก็เอาเงินก้อนนั้นอ่ะมาหมุนก้อนนี้ต่อแล้วพอก้อนนี้มันหมุนออกได้มากๆเข้าเงินจะเหลือเงินเหลือก็ไปหมุนก้อนใหม่อีกสัก100สินค้าและทำแบบนี้ครับวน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 เรื่อยๆคุณก็จะมี SKU ที่เป็นฮีโร่ในร้านค้าเยอะ ยิ่งขึ้นนั่นเองครับโอเคก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะบอกกันแบบครบถ้วนทุกอย่างแล้วนะจากประสบการณ์ที่ผมขายมาผมขายตั้งแต่ ยุค Facebook อะครับนู่นเลยอะ10 ปีได้แล้วจนมาถึงยุคนี้นะแต่ก็ไม่ได้ทำช่องบอกเขาจริงก็อุบไว้แหละแต่ตอนนี้ก็ อ่ะใครอยากทำก็ทำนั่นแหละมี AI มาช่วยด้วยนะก็เลยมันลดประหยัดเวลาอะไรกันได้มากขึ้นแล้วกันนะนี่ผมแฉหมดแล้วนะส่วนที่เหลือเพื่อนๆทำตามเนี้ยส่วนใหญ่มียอดแล้วก็ขยันลง แค่นั้นคุณก็มีแล้วฮะส่วนสุดท้ายครับถ้าหากมียอดเยอะขึ้น คำแนะนำนะครับคือส่ง FBS ได้เลยครับส่งให้ตามแพลตฟอร์มอะเช่นมี Shopee ก็ส่งให้ Shopee ตามแพลตฟอร์ม Shopee ไปเลยครับให้เขาส่งให้เรามีหน้าที่แค่ทำคลิปลงสินค้าอย่างเงี้ยวนวนวนแล้วก็ส่งเข้าช็อปวนส่งเข้าช็อปวนส่งเข้าช็อปแล้วคุณจะมีเงินมาแบบต่อเนื่อง อันนี้ถือว่าผมบอกครบทุกอย่างแล้วนะ <laughs> นี่คือโคตรแฉเลยนะ หลักสูตรอันนี้จากประสบการณ์10กว่าปี แล้วถ้าคุณไปเรียนคอร์สผมบอกเลยว่าเสียเยอะมาก เยอะมากๆครับ อันนี้คือผมแฉทุกอย่างนะ เป็นรายได้เนาะ ส่วนที่เหลือก็ไปทำกันเอาแล้วกันนะ ถ้าใครทำได้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับ